Saha steak & butcher ลาดพร้าว 101 เอาไปเลย 5 ดาว
นี่ภาพเนื้อโดยรวมก่อนที่เราจะไปทำอาหารทานกัน
ตัวนี้จะเป็นtomahawk แล้วตัวนี้จะเป็น new York ก็คือสันนอกติดกระดูกครับ ตัวนี้จะเป็นเอ็นแก้ว เอาไว้ผัดกะเพราตัวนี้ก็เป็นไส้กรอก ไส้กรอกหมูครับตัวนี้ทำเองครับ
อันนี้เป็นสันนอกแล้วมีติดกระดูก เราจะเรียกว่า new York อันนี้เป็น tomahawk หน้าตาเหมือนสัน
Bone in rib eye อันนี้
นี่ถ้าเอาอันนี้ออกมันเป็น ribs eye ถ้ามีตรงนี้เรียกว่า tomahawk อันนี้ตู้ไดเอทนะคะ เดี๋ยวเอฟเปิดตู้ให้ดู เขาก็จะไดเอทเนื้อไป 30 วัน 45 วันแล้วแต่ไซส์ แล้วก็จะแขวนป้ายว่าเริ่มไดเอทตั้งแต่เมื่อไหร่ ตู้ก็จะคุมอุณหภูมิ 4 องศา 3 องศา มันก็ขึ้นขึ้นลงลง
กะเพราเนื้อเอ็นแก้วค่ะ อร่อยมากเลยอะ ซีซ่า salad จ้ะ เกลือทรัฟเฟิลมันหอมมาก
ร้านเขาทำเองนะคะ มีแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด แล้วเราก็มาดู tomahawk กันนี่ ได้เลยค่ะ ลงมือเลย
เราจะ torch ที่ขอบกระดูกนะคะ ให้มันหอมขึ้น
งดงาม งดงาม new York steak
tenderloin หรือสันในแล่เป็นชิ้นหนานิดหน่อย ไม่ต้องสุกมาก รสชาติจะหวานเบาๆ ซุปเห็ดเขาจะเป็นสไตล์ข้นแล้วก็เผ็ดพริกไทยมาก
Spaghetti กะเพราเนื้อค่ะ ดูแซ่บมากค่ะ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ของกินเยอะจัง
ลวกจิ้มค่ะ
ชิ้นนี้คล้ายเครื่องในชอบน้อยที่สุดเลย สายเนื้อแวะมาเอ๋ว่าไม่ผิดหวังนะ